สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมต้นเฟอร์กี้นะสำหรับซูเปอร์ วี พี ยังแตกต่อเนื่องนะครับผมในกลุ่มครอบครัวนะวันนี้ครับมีแนวทางฟุตบอลฝากเพื่อนหนึ่งรายการครับผมไปทางด้านโปรตุเกสครับนะฮะรอบแปดทีมสุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างวิเซล่านะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านจ่าฝูงของลีกนะฮะเบนฟิก้านั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเจอกันในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับก็ head to head นะสำหรับทั้งคู่นะครับสามเกมหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นด้านเบนฟิก้าเอาชนะมาได้นะไปดูถึงฟอร์มนะฮะเจ้าบ้านวิเซล่าเองต้องบอกเลยว่าผลงานนะครับสี่เกมหลังสุดเนี่ยแพ้รวดเลยนะฮะถือว่าไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะในลีกนะส่วนในในรายการโปรตุเกสครับเนี่ยนะครับถ้วยนี้ก็ชนะอารูกามาหนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนทางด้านเบนฟิก้าครับ ผลงานดีต่อเนื่องครับจากฝูงนะครับของลีกนะครับก็ผลงานเนี่ย เกมเยือนไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมครับแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะได้แทบจะทุกเกมเลยแล้วก็สถิติที่น่าสนใจอีกฮะสำหรับเบนฟิก้าครับสิบสองเกมหลังสุดเนี่ยในลีกนะครับ เสมอสองชนะสิบนะฮะถือว่าฟอร์มต่างจากด้านวิเซล่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะฮะวันนี้ครับผมกำแพงที่เปิดมาเนี่ยนะครับบังคับเบนฟิก้าเนี่ยต้องชนะสองประตูขึ้นไปนะแล้วมีการสวิงขึ้นด้วยนะแสดงว่าโมเมนตัมเนี่ยนะครับอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าชัดเจนนะนะเพราะฉะนั้นนะครับแนวทางวันนี้เนี่ยถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยตามเนื้อผ้าครับเบนฟิก้าดูดีกว่าเยอะไม่ว่าจะสถิติ หรือว่าฟอร์มนะครับในลีกบอลถ้วยนะครับและที่สำคัญครับขุมกำลังของเบนฟิก้าเดือดกว่าทางด้านวิเซล่าอยู่แน่นอนนะผมอาวุธหนักกว่าเยอะนะฮะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหนึ่งประตูนะผมว่ามีให้เห็นนะแล้วไปลุ้นประตูที่สองกันนะสำหรับเบนฟิก้าครับผมวันนี้เบนฟิก้ายาวนะครับฝากเพื่อติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะก็ต้นเฟอร์กี้นะครับ search ได้เลยนะแล้วก็ใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวนะครับไปรับแนวทางซูเปอร์ วี พี ผมนะครับ สามสี่ วันติดๆแล้วนะครับกินเต็มทุก weight เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะนำโปรแกรมฟุตบอลดีๆมาฝากเพื่อนอีกเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ